นี่เป็นตัวอย่างของปีที่แล้วหน่อบัวหิมะที่ไก่ได้เอาลงไว้จ้า แยกหน่อบำรุงต้นดีๆ แล้วก็เอาไปลงสวน ดินในแปลงไก่ก็สิหมักด้วยมูลสัตว์ ขี้ม้าขี้งัว ผลผลิตเฮาก็สิได้ประมาณนี้จ้า แล้วก็สิมีหัวใหญ่หัวน้อย ขึ้นอยู่กับดินเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือกับพี่น้องในช่องของ Kai thai in UK channel เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ในสวนจ้าสิพามาเฮ็ดแยกบัวหิมะเป็นกระป๋องกระป๋องเพื่อที่สิ ให้เขาได้ออกหน่อนะบำรุงต้นเพื่อที่สิเอาลงอีกที่หนึ่งก็สิเป็นเดือน พฤษภากลางๆเดือนพฤษภาอากาศอุ่นๆก็สิเอาลงสวนที่แยกหน่อบัว หิมะทั้งสองสีกันเลยจ้าไปกันเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นสีแดงที่ไก่ซื้อมาเพิ่มนะจ๊ะพี่น้องเนาะหน่อบัวหิมะให้ทนหนาวเนี่ยให้รอดหนาวเนี่ยไก่ก็มีไว้แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะพี่น้องสิเข้าไปเบิ่งก็ได้เดี๋ยวไก่ก็สิติดลิงก์ไว้ข้างบนนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่จ้าอันนี้เป็นสีแดงจ้ะพี่น้องพี่น้องจำได้บ่ว่า ที่ไก่พาเก็บของไก่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็สิตัดเป็นเนาะน้องเนาะอันนี้สิเป็นสีขาวจ้า ก็สิเริ่มออกหน่อแล้วคือกันจ้ะพี่น้องอันนี้สิเป็นสีขาวแล้วก็สิเอาไว้ ให้พ่นแสงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็ สิเอามาแยกเป็นกระถางกระถางจ้ะพี่น้องนี่เด้ มันก็สิทนหนาวแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะอันที่ไก่เคยพาเก็บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ยังสดคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก็กำลัง สดแล้วก็เริ่มจีที่แตกเนาะแตกหยังแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ได้หลายหนึ่งเลยจ้ะ นี่ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดินในการเพาะนี่ก็สำคัญในการปลูกก็สำคัญนะจ๊ะพี่น้องดินที่ไก่สิเอามาเพาะนี่นะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นกระถางน้อยๆไว้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นกระถางกับประมาณนี้นะจ๊ะเนาะกระถางเนาะ ก็แล้วแต่พี่น้องสิหาได้หน่อยได้ใหญ่ไก่สิเอาประมาณส่ำนี้ก็โอเคอยู่จ้ะ ดินที่ไก่สิเอามาเพาะเนี่ยจ้ะพี่น้องก็เป็นดินที่ไก่หมัก ด้วยเศษหญ้าเศษหยัง แล้วไก่ก็เอาใส่ ขุยบักพร้าวนะจ๊ะพี่น้องเนาะขุยบักพร้าวนี่ไก่ก็เอา แช่น้ำแล้วก็เอามาใส่ให้มัน ได้ร่วนให้ดินร่วนซุยดีๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีอันในนี้ก็สิมีดินที่ไก่หมักแล้วเนาะจะเป็นคอมพอสที่ไก่หมักด้วย มูลสัตว์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิมี เศษไม้ ก็สิมีเศษ ใบไม้แห้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็เอาพืชผักอยู่ในสวนของไก่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาหมักแล้วก็เอา ขี้งัวนี่แหละจ้ะมาถมอีกแล้วมันก็สิย่อยสลายมันก็สิได้เป็นดินที่งามแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องแล้วก็ บัวหิมะเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิมักดินที่ร่วนซุยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะธาตุอาหารก็สิอุดมสมบูรณ์ธาตุอาหารก็สิซอยอาหารก็ครบถ้วนเลยจ้ะพี่น้องที่คันเฮาหมัก ด้วย มูลสัตว์ขี้ม้าขี้งัวนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่ละจ้าพี่น้องเดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดนะจ๊ะพี่น้องเนาะเราก็เฮ็ดเสร็จแล้วเราก็สิพาไปเบิ่งว่า ในแปลงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าไก่เตรียมดินแบบใดเฮ็ดแบบใดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ น้องใส่ถุงมือจักหน้อยแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าดินมันค่อยสิบ่เข้าไปในล้วนซุยดีๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะดินก็สิเอาใส่แบบนี้ นี่ ก็สิเอาหน่อ ลงไปเลยจ้ะ นี่เกิดหน่อแล้วสีแดงเพิ่นเอาของพี่นุ้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะซื้อมานำเรา นี่ก็แบบนี้จ้ะพี่น้อง ได้แล้วอันนึง นี่เงาใหญ่ๆนี่มันนี่หัวออกมานี่เต็มเลยนะจ้ะพี่น้อง ปลูกไปเลยเดี๋ยวบัดพอถืกแดดนะจ๊ะพี่น้องเนาะแดดส่องกะขึ้นมาเองของมันนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วได้ประมาณไก่ปลูกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่กะไม้สวนไม้นะจ๊ะพี่น้องเนาะไก่กะได้อยู่ประมาณ20 เอ้ย40โลนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เฉพาะบัวหิมะนะจ๊ะพี่น้อง ไก่ก็มีแก่นตะวันบัวหิมะนะจ๊ะพี่น้องในสวนนะจ๊ะ ก็เฮ็ดสวนในต่างแดน ก็บ่ได้ยากก็บ่ได้ง่ายจ้ะพี่น้องเฮากะ ปรับเปลี่ยนของเฮาเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะเบิ่งอากาศเบิ่งอุณหภูมิ เนาะอยู่นี่เขาต้องเป็นแบบนั้น เบิ่งดูขี้กระเดือนตัวใหญ่ๆได้จ้ะพี่น้อง หัวน้อยๆจังซี่นะจ๊ะพี่น้องเนาะหัวน้อยๆแบบนี้ไก่ก็สิเอาใส่จาก 2-3 หัวได้จ้ะพี่น้องอยู่ในกระถางเดียวกัน เกิดเบิดได้จ้ะพี่น้องหัวน้อยหัวใหญ่เบิ่งขนาดนอมันเด้อจ้ะพี่น้องนอมันเนี่ยมันสิแตกเบิดได้จ้ะพี่น้อง สิเอาใส่ อันนี้ มันก็สิได้เป็นต้นหนึ่งเลยได้จ้ะแต่หัวหนึ่งก็สิได้ เงาหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หัวบักงามหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องหน่อบักงามหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องพุ่นล่ะ หัวงามๆหน่องามๆเลยจ้ะอันนี้สีแดง หน่อก็สิเป็นสีแดงเนาะสีขาวก็สิเป็นนั่น สีขาว เป็นประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้หัวของไก่เองเนาะจ้ะพี่น้องก็สิเก็บไว้ นี่ก็สิประมาณนี้ อันนี้สีขาวจ้ะพี่น้องของตะของเองนึกว่าจะสิบ่หลายขนาดนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าแยกบัว หิมะ แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นกระป๋องกระป๋อง ไว้ได้ประมาณ100กว่ากระถางสีแดงอ่ะได้40กว่าสีแดงได้40สีขาวได้100กว่าจ้า นี่ละจ้าไก่ก็สิเอาไว้แบบนี้เลยจ้าอุโมงค์หรือ กรีนเฮาส์จ้าแล้วก็สิบ่หดน้ำ ของไก่เนี่ยสิบ่หดน้ำเด้อค่ะเพราะว่าอากาศยัง เพราะว่าดินที่ไก่ผสมเนี่ยเนาะจ้ะมันกะ อุ่นๆอยู่เนาะจ้ะ อุ่นๆอยู่จ้ะพี่น้องไก่ก็เลยสิบ่หดน้ำไก่ก็สิเอาไว้ จนกว่า เขาสิงอกมาเนาะจ้ะแล้วก็สิบ่ปิดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องสิเปิดไว้แบบนี้เพราะว่าสิให้มัน พอแสงเนาะจ้ะแล้วก็สิให้ พอแสงแล้วความอุ่นแล้วต้นกล้า หน่อก็สิเกิดขึ้นมาจ้า ก็สิเอาไว้แบบนี้เลยแล้วก็เฮาจังค่อยสิมาบำรุงตอนที่เขาเกิดหน่อขึ้นเนาะจ้า ก็สิบ่เฮ็ดตอนนี้ก็ทันได้บำรุงแต่อย่าหดน้ำหลายเพราะว่า อาจสิเกิดหน่อเน่าได้เนาะจ้าหลายคันบ่แห้งอีหลีเฮาก็อย่าหดเด้อจ้า นี่ละจ้าเป็นวิธีที่ ง่ายๆบ่ได้ยุ่งยากดอกเนาะจ้าเนาะก็เอามาฝากพี่น้องอันนี้รออีกเทียให้เขาเจริญเติบโตให้เขาขึ้นหน่อแล้วเฮาค่อยมาบำรุงแล้วบัดพอ บำรุงแล้วกะ พุ่นเด้จ้าก็สิเป็นเดือน พฤษภาเนาะจ้ะกลางๆเดือนพฤษภาอากาศบ่ต่ำกว่า10เนาะจ้ะเนาะก็เอาลงสวนได้ ดินที่ไก่เอามาปลูกดินที่ไก่สิเอาไปลงสวนเนาะจ้ะ ไก่ก็สิหมักดินด้วยมูลสัตว์ก่อนเนาะจ้ะนี่เด้อจ้าไอ้ดินในสวนของไก่ไก่ก็สิหมักดินหม่องนี้ไก่สิหมักดินเบิดแล้วเด้อจ้ะปีหน้าปีนี้แหละจ้ะ เดือน เมษา พฤษภา เดือนพฤษภาเนี่ยละจ้าไก่ก็สิเอามาลงหม่องนี้แล้วก็ดินหม่องนี้จ้าไก่ก็ หมักดินเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะหมักดินโดยมูลสัตว์โดยขี้ม้าขี้งัวเรียบร้อยแล้ว จนสิน่าสิเป็น 4-5 เดือนได้แล้วเนาะจ้าแล้วก็ ขี้งัวขี้ม้าของเฮาก็สิย่อยสลายเรียบร้อยแล้วไก่ก็สิมาขุดจ้าก็สิมาขุดเดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดขั้นตอนเรื่อยๆ ก็สิเป็นเดือนพฤษภาเนาะจ้าเนาะอันนี้ไก่ก็พาเอามาให้เบิ่งซื่อๆว่า หม่องนี้ไก่เตรียมดินไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ไก่ให้หญ้ามันคุ้มหญ้ามันหยังก็เพื่อที่สิให้ มูลสัตว์ที่เฮาหมักไว้ให้มันย่อยสลายเนาะจ้าเนาะ คันผู้ใดติดตามเนาะจ้าเนาะ ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดวิธีการปลูก แล้วก็การดูแลต่อไปเรื่อยๆจ้า แล้วก็สิมาแบ่งปันเรื่อยๆ จนถึงหน้าเก็บเกี่ยวก็สิพามาอัปเดตเรื่อยๆ ว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะ นี่แหละ คลิปนี้ก็หากเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใดเนาะจ้าพี่น้อง ไก่ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่แหน่เด้อจ้า ไก่สิได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาฝากพี่น้อง ไก่ก็อยากสิเฮ็ดคลิปวิดีโอดีๆ เพื่อที่สิมาแบ่งปันพี่น้องที่มักในการปลูกเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขออำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตใหม่จ้า